ผลโหวตเลือกซูเปอร์บอร์ดของวุฒิสภา เป็นไปตามโผเป๊ะ
ใช่แล้วตามคาด
ๆเขย่าขวดกันนิดเดียวซูเปอร์บอร์ดก็คือกตป
ค่ะ
กตปก็คือคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน
ของกสทช.
คำถามก็คือติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของใครก็ของกสทช
ใช่ค่ะ คุม
กสทชเป็นองค์กรอิสระ
เป็นองค์กรอิสระตามกฎหมายค่ะ
ดังนั้นดังนั้นกตป
ก็
ไป
ติดตามประเมินผล
ติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทชเขาจึงเรียก
ซูเปอร์บอร์ด
แบบจิ๊กโก๋ว่าซูเปอร์บอร์ด
คุมบอร์ดทีหนึ่ง
ก็คือ
ใหญ่กว่าบอร์ด
ใหญ่กว่าบอร์ดกสทช
สั่งได้ชี้ได้ตรงไหนไม่ถูกต้องยังไง
ใหญ่กว่าองค์กรอิสระ
ใช่ค่ะ
ตามกฎหมายกำหนดให้ซูเปอร์บอร์ดมีได้ห้าคน
ค่ะ
จากห้าด้านด้วยกัน
อืม
และตามขั้นตอน
ก็มีกระบวนการ
วุฒิก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคัดเลือก
ค่ะ
คัดเลือกไว้สิบคน
เพื่อไปเลือกอีกห้า
เอาสิบคนที่เข้ารอบสุดท้ายส่งเข้าที่ประชุมใหญ่วุฒิ
ให้ที่ประชุมเลือกให้เหลือห้า
โหวตอีกทีเลือกเหลือห้า
ใช่ค่ะแต่ละด้านด้วยนะ
เมื่อวันจันทร์เราบอกว่าสิบคนที่เข้ารอบสุดท้ายประกอบด้วยใคร
โอ้
และเราก็บอกด้วยว่าเขาล็อกสเปคให้ใครได้
มาเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าเป็นไปตามนั้นเป๊ะๆเลย
ตามโผเลย
อ่ะ ไปดูข้อมูลหมายเลข A
ไปดูที่เรานำเสนอเมื่อวานก่อน
บนจอขณะนี้บนจอขณะนี้ก็คือรายชื่อผู้เข้ารอบสุดท้ายศึกชิงซูเปอร์บอร์ด
สิบคน สิบคนสุดท้ายด้านละสองคน
จริงๆนะมันมีได้ห้าคนจากห้าด้าน
ค่ะ
ด้านวิทยุโทรทัศน์โทรคมนาคมดังนี้เป็นต้น
ผู้บริโภคแล้วก็เสรีภาพ
แต่ในตามขั้นตอนคัดไว้สิบเอาสิบส่งเข้าที่ประชุมใหญ่ให้ที่ประชุมใหญ่วุฒิเลือกเหลือห้า
ให้เลือกหน่อยหนึ่ง ใช่ค่ะด้านละหนึ่ง
บนจอก็คือคนเข้ารอบสุดท้ายสิบคนปรากฏว่าห้าคนที่ได้ตามตามตามโผเป๊ะด้านวิทยุคนที่ได้ก็คือ
ค่ะ อืม ด้านวิทยุก็คือพลตำรวจตรีเอกนัทเอกธนัทลิ้มสังกาศค่ะ
ด้านโทรทัศน์คนที่ได้ก็คือ
คุณพันศักดิ์จันปัญญาค่ะ
ด้านโทรคมนาคมที่ได้ก็คือ
รองศาสตราจารย์อุรุยาวีสกุลค่ะ
ด้านคุ้มครองผู้บริโภค
พลเอกสิทธิชัยมากกุญชรค่ะ
ด้านส่งเสริมสิทธิเสรีภาพประชาชน
อิสรารัตน์เครือหงส์
ด้วยความเคารพทั้งห้าคนที่เราติ๊กถูก เป็นไปตามโผเป๊ะๆ
ค่ะ แต่
เมื่อวันจันทร์เราบอกด้วยนะเราดักคอเลยนะ
ว่า
สิบคนที่เข้ารอบสุดท้ายเนี่ยมีอย่างน้อยหกคนด้วยกันที่น่าจะมีปัญหา
เพราะ
เรื่องจริยธรรมเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม
เรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์อะไรประมาณนั้น
ผลประโยชน์ อืมแต่เขาก็ผ่านอ่ะอืม
ย้อนกลับไปดูสักนิดสิครับว่าหกในสิบที่เราบอกว่าน่าจะมีปัญหา
จะมีปัญหาอะไรและใครบ้าง
ประกอบด้วยใครบ้างไปดูกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ด้านโทรทัศน์คนที่
ได้
น่าจะมีปัญหานะก็คือ คุณพันศักดิ์แล้วก็คุณเพ็ญนภาทั้งสองคนเข้ารอบสุดท้าย
แต่คนที่ได้คือคุณพันศักดิ์จันปัญญาอืม
แต่เขาก็มีปัญหาทั้งคู่อะ
ใช่ค่ะเพราะเป็นผู้ปฏิบัติงานประจำกสทชของพลตำรวจเอกณัฐธรณัฐพรพระสุธรอืม
คุณพันศักดิ์ เป็นผู้ปฏิบัติงาน
ประจำ
ประจำตัวกรรมการกสทชที่ชื่อ
กสทชคนหนึ่ง
พลตำรวจเอกณัฐธรพระสุนทรที่จริงณัฐธรไม่ใช่ณัฐธร
ใช่ไหมต้องเป็นณัฐธรเนอะเพาะสุนทร ณัฐ
พิมพ์ผิด
ณัฐธรเพาะสุนทรอืม
มันต้องณัฐธร ณัฐธรททงไม่ใช่ณัฐพร
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกัน วุฒิก็โหวตเลือกเอาพันศักดิ์
เข้าไป
มาเป็นซูเปอร์บอร์ดแล้วย้อนกลับไปตรวจสอบ
บอร์ดกสทชกับกสทช
การทำงานของนายตัวเอง
อืม
ก็แปลกดีเหมือนกันนะ
ก็ใหญ่กว่าเดิมอ่ะ
ด้านโทรคมนาคมเราบอกว่าที่เข้ารอบสุดท้ายมีปัญหาทั้งสองคนเลย
ใช่ค่ะ เพราะนั้นคนไหนได้ก็ต้องได้ก็มีปัญหาเหมือนกันแหละกลายเป็นรองศาสตราจารย์อุริยาวิสกุล
ปรากฏว่าอาจารย์อุรุยาได้
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
แต่อาจารย์อุรุยาก็เป็นที่ติฉิน
เพราะว่าเป็นผู้รับสัญญาการจ้างที่ปรึกษากับสำนักงานกสทชไง
คือ
คอนฟลิกต์ไหม
คือสถาบันการศึกษาที่อาจารย์อุรุยาเคยบริหารอยู่เนี่ยก็ไปรับงานเป็นที่ปรึกษาของกสทช.
ไปรับงานไปศึกษา ใช่คอนฟลิกต์ไหม
มันแล้วแต่จะมอง
อืม
ไปกันที่พลเอกสิทธิชัยมากกุญชร
อันนี้ก็เป็นผู้ปฏิบัติงานประจำประธานกสทชเลยนะคุณหมอไห่อ่ะ
ก็อยู่หน้าห้องหมอไห่
อืม
แล้ววันนี้วุฒิโหวตมาเป็นซูเปอร์บอร์ดย้อนกลับไปตรวจสอบการทำงานของหมอไห่
ก็ไปคุมหมอไห่อีกทีหนึ่งนะ
เออไม่รู้งง
จากเคยเป็นเป็นคนทำงานก็มาเป็นคนคุม
เออไม่รู้สิงง
ด้านส่งเสริมเสรีภาพก็มีปัญหานะ
เออเขาวุฒิเขาโหวตเลือกเอาคุณอิสรารัตน์ใช่ไหม
คุณอิสราลักษณ์เครือหงส์นี่เป็นผู้ช่วยเลขานุการประจำกสทชคุณต่อพงษ์ไง
เอา
ก็คือทุกคนเนี่ยพัวพันอีลุงตุงนางทำงานหรืออยู่ในทีมงานอะไรกับ
เออ
บอร์ดกสทชมาก่อนอะ
สรุปแล้วก็คือเอาหน้าห้องกสทช.มาเป็นซูเปอร์บอร์ด
Conflict of interest ไหม
แล้ว ซูเปอร์บอร์ดก็ย้อนกลับไปติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.
แต่สวเขาผ่านให้นะ
สวก็ผ่านให้
ใช่สวผ่านให้เรียบร้อยแล้วนะ
เออ
อืมจบไหม
สังคมคิดอย่างไร
ก็คิดกันเองแล้วกัน